ดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ
เราจะเลี้ยวขวานะคะ
วันนี้จะพาพี่น้อง ไปชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็ฝนตกตลอดเส้นทางนะคะ ที่เราออกมาแต่
ยามเช้านะคะ โอ้ไก่หมุนขายแต่เช้าเลย โอ้เดี๋ยวมาซื้อไก่หมุนไปนั่งทาน <laughs> มีโรงแรมรีสอร์ทคุณตา600 900ค่ะ ปิ้งย่างเราต้องไปเช็คนะคะ
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เรามาจะได้มาถูกเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ จะได้นำคลิปดีๆมาฝาก
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ
FC แฟนคลับทุกท่านค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวเล่นน้ำของลุงเล็กนะคะ เราจะไปถ่ายคลิปกันนะคะพี่น้องค่ะ เมืองนครนายกนะคะล้อมรอบไปด้วยหุบเขา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ทุกคนก็อยากจะมา ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดี๋ยวเราไปชมกัน
อีก 300 เมตร
ขึ้นมาถึงสันเขื่อนนะคะ ก็ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวก็จะไปเรือลำหนึ่งนะคะ ก็จะรับนักท่องเที่ยว10 คนค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แต่ครูลีคงไม่ไปเนื่องจากว่าเราจะเดินทางต่อนะคะจะไปอีกหลายที่นะคะ เลยพาพี่น้องมาชมว่า ลำหนึ่งจะรับได้10 คนค่ะ นี่ก็เป็นรถที่มาจอดนะคะ บรรยากาศดี ก็จะมีรถกอล์ฟนะคะ คิดเป็นชั่วโมงถ้าเราไม่นั่งรถกอล์ฟเราก็เดินค่ะ พาพี่น้องไปชมกันนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลยามเช้านู่นค่ะเนื่องจากว่าฝนตกวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะครูลีเลยพามาชมค่ะ โอ้โหน้ำยังไม่เยอะนะคะต้องมาเดือนพฤศจิกายนนะคะน้ำจะเยอะนะคะ แต่นี่เขาจะนั่งเรือค่ะ เราก็ไปดูกันนะคะ ไปชมได้นะคะ โครงการพัฒนาฟื้นฟู บูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ จังหวัดนครนายกนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 27 กรกฎาคมนะคะ 2567 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินตามเขานะคะ น้ำไม่เต็มค่ะนู่นเรืออยู่ข้างล่าง ต้องเดินไปค่ะ สวยงามมากค่ะ โอ้โหจับต้องได้ค่ะหมอกค่ะ ว้าว นู่นค่ะ นักท่องเที่ยวจะไปนะคะ ทั้งหมด10ท่าน ลำหนึ่งจะรับได้10ท่านนะคะ แต่วันนี้เราไม่ไปค่ะ เนื่องจากเวลาจำกัดนะคะ ต้องขอที่เก็บน้ำนะคะ ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะนะคะ เนื่องจากเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ น้ำก็ประมาณนี้ค่ะ โอ้สวยค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ ขึ้นมาก็สวยขนาดนี้แล้ว <laughs> จะสวยขนาดไหนนะคะ เนี่ยหมอกยามเช้าเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเราไม่ตื่นแต่เช้าเราจะไม่เจอสิ่งนี้นะคะ โอ้โห เย็นยังกับน้ำแข็งเลย ทั้งฝนลงเม็ดด้วยนะคะ บรรยากาศสุดยอด Amazing Thailand ค่ะ Amazing Amazing ว้าว ว้าว สมกับต้องขอบคุณพ่อบ้านนะคะ ท่านพามา เราถึงได้มาค่ะ โอ้ยสวยค่ะ สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ นี่นักท่องเที่ยวชุดนี้ ด้านนี้ก็จะลงเรือนะคะ ไต่บันไดลงค่ะ <laughs> แล้วเรือก็จะมารับค่ะ ชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นค่ะ สวยงาม ว้าว ว้าว วันนี้อากาศมืดครึ้มก็จะเห็นได้ประมาณนี้นะคะ เพราะเรามาหน้าฝนค่ะ เรามาหน้าฝนนะคะ
เอาใหม่ขอนั่งก่อน อันนี้ ยกไม่ถ่ายหรอกยกไม่เอา
นี่ค่ะ โอ้ เยี่ยมเลยนะคะ ธรรมชาติ มาแล้ว ถ้าไม่ตั้งใจมาก็คงไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเรา มีโอกาสเราต้องเก็บเกี่ยวนะคะ หากอายุมากกว่านี้คงไม่มีโอกาสได้มานะคะ นี่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะประมาณนี้ค่ะ
ประกาศตึ้ง
อืม
บอเอาได้ หนึ่ง อุ้ยอุ้ย หนึ่งสองสาม
ห้ามลงบันไดก่อนได้รับอนุญาต นี่ค่ะ เขื่อนขุนด่านประการชล นะคะ
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ ตั้งอยู่หมู่2บ้านท่าตั้งตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริรัชกาลที่ 9 ทำให้มีน้ำไว้ใช้ใน การเกษตรอุปโภคบริโภค แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ป้องกันและบรรเทาอุทกภัยผลักดันน้ำเค็ม เพิ่มปริมาณน้ำใต้ดินแหล่งการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและส่งเสริมการท่องเที่ยว จังหวัดนครนายกนะคะ ให้มีรายได้มีราษฎรอยู่ดีกินดี ในวันที่ 2 มิถุนายน 2549 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นแหล่งรองรับน้ำที่มีต้นกำเนิดจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และต้นแม่น้ำนครนายก จึงนำมาใช้ประกอบพิธีสำคัญสำคัญของประเทศดังนี้นะคะ 2562 ก็พระราชพิธีบรมราชาภิเษก รัชกาลที่ 10 คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์วันนี้ก็ถือว่าได้พามาเที่ยวชมทะเลหมอกที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
ท่องเที่ยว
ขอบคุณสำหรับการรับชม
จะไปลงเรือแล้วค่ะเรือมารอ